วันนี้ขอเป็นผู้สาวขาเลาะสักวัน จะเลาะที่ไหนนั้นตามไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า What we doing today?
We're gonna go pick some blackberries.
Oh.
Found some blackberries at the river's edge yesterday.
Oh.
We ate them and we're still fine, so we're gonna go get fill up on them.
นี่ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตื่นแต่เช้าเลย เราจะไป เก็บแบล็คเบอร์รี่กันนะผลไม้ป่าที่เราจะไปเก็บเนี่ย จะมีเยอะขนาดไหนนะคะทำไมเราถึงตื่นเต้นอยากจะไปเก็บ จังเลยนะคะ นี่คือระยะนี่คือทางที่เราไปนะคะ อยากให้ทุกคนดู วิวสวยมากเลยนะคะ ที่นี่เขาทำทางอย่างดีเลย บรรยากาศตอนเช้านี่บอกเลยว่าสดชื่นมากนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะทำเป็นแคมปิ้ง ไว้จอดรถ อาร์ วี นะ พวกเราชอบทำกิจกรรมกันนะคะ ในยามว่างอย่างมีเวลาเนี่ยเราก็ชอบไฮกิ้งกันนะคะ เพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายวันละนิดนะคะ จิตแจ่มใส ไม่อยากเชื่อว่าจะมี หน่อไม้ฝรั่งค่ะ ต้นใหญ่มากเลยทีเดียว ถ้าเป็นต้นเล็กนะ เสร็จเรา เสร็จโจรแน่ นี่ โอ้โห อยู่ในดงป่าเนี่ยนะคะ มีต้นนี้ด้วยถือว่า อืม เดี๋ยวเรา ไปต่อกันดีกว่าว่าในป่านี้มีอะไร ที่น่าสนใจอีกบ้าง ตามกัน ตามไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า นี่คือทางที่เราจะเข้าไป ทางเดินตรงนี้ เริ่มต้นก็เจอเลยนะคะนี่ ซูมให้ดูชัดๆเลยดีกว่านะคะนี่ เต็มป่าไปหมดเลยนะ เก็บ กินให้ดูแบบสดๆกันดีกว่านะคะ นี่เลย โอ้โห กินแบบสดๆกันดีกว่านะคะเนี่ย อืม แบบนี้มันจะอมเปรี้ยวอมหวานนะ ถ้าเรา อ๋อ แบบนี้หวานมาก วิธีการเก็บนะ เต็มไปหมดเลยในดงเฉพาะจุดนี้จุดเดียวนะคะ แต่ ระยะทางมันตั้งสี่กิโลนะ สี่ไมล์ นี่ เก็บแบบสดๆแบบนี้เลยค่ะ ดงนี้เยอะมาก ในป่านี้ มีเราพบ แบล็คเบอร์รี่แล้ว เดี๋ยวไปดูกันต่อไปนะคะ ว่าเราจะไปเจออะไรอีก ว่าจะมีผลไม้ป่าอะไรอีก นี่แค่ยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะนี่ นี่เพิ่งเก็บได้แค่สิบนาทีเองได้เยอะขนาดนี้โห นี่อยู่ข้างบนนี่ ห้อยโหนทนทยานอยู่นู่นนะคะ แฟนเขาก็รู้วิธีเก็บนาน นี่เป็นลำธารนะ เป็นแม่น้ำไหลเชี่ยวมากเลย อ่ะ เก็บก็เก็บไม่ยากนะคะ คืออันไหนที่มันสุกแล้วสีม่วงแบบสีดำปิดแบบนี้นะ เก็บกินได้เลยหวานฉ่ำ โปรตีนสูงด้วยนะคะนี่ ไม่ฉีดยา ไม่มียาฆ่าแมลง สดสดจาก ต้นเลยนะคะนี่สุดยอดมาก หนึ่งผลไม้นะคะ นี่คือ องุ่นป่านะคะ นี่ ถ้าเป็นสีเหลือง ถ้าเป็นสีม่วงม่วงแบบนี้นะ เป็นสีม่วงม่วงแบบนี้นะคะ เก็บกินได้เลยค่ะ อืม รสชาติหวานเดียว ยังไม่พร้อมต้องดำกว่านี้ อืม อืม ไม่เต็มต้นไปหมดเลย ต้นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าองุ่นป่านะ งั้นขออนุญาตทุกคนไปเก็บ แบล็คเบอร์รี่ก่อนนะคะ เที่ยวสุดฟินกินอยู่อย่างง่ายๆผจญภัยแบบไร้ขีดจำกัดต้อง America Adventure by Jane นะร่วมสนุกและผจญภัยไปกับเราได้นะคะ เรามีสถานที่ที่สวยๆในอเมริกามากมาย ที่คุณยังไม่เคยสัมผัส หากคุณได้สัมผัสแบบเราแล้ว คุณจะต้องประทับใจเป็นอย่างแน่นอนนะคะ หากใครชอบคลิปของเรานะคะ ดูจบแล้วอย่าลืมฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ด้วยนะคะ เราจะเข้าไปตอบคลิปของท่าน แล้วนะคะ หากใครชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปใหม่จะเป็นที่ไหนนั้น ต้องรอติดตาม ในตอนต่อไป วันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า โชคดีมีความสุข บาย